พูดนั้นต้องใช้การพูดในรูปแบบของสิ่งที่ถูกต้องนะครับลองกรุ๊ปกันอีกครั้งครับว่าในความเป็นจริงมันมีอะไรอีกครับ ที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยฮะ เสียง มีอะไรครับ ลีลาการพูดนะครับ อารมณ์ ต้องมีอารมณ์อะไรนะครับ สายตา อะไรครับ สีหน้ามึงมาสายตากูสีหน้าออกมา เอามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับมีสองฝากเนี่ยฮะนะครับสีหน้าท่าทางสายตามีอะไรครับ อะไรนะฮะ อารมณ์ขันมีอะไรครับ แรงจูงใจเราต้องมีแรงจูงใจอ่ะ ลำดับเรื่องราวอ๋อมีอะไรครับ อะไรนะ ต้องมีลูกเล่น อย่ามาเล่นพ่อกันนะครับผมรู้ว่าทุกคนนั้นอาจจะคิดอยู่ในใจแต่ไม่กล้าที่จะออกมาเก็บไว้ดีแล้วครับมีอะไรครับ โอ้เครียดขนาดนั้นเลยเหรอฮะนะครับเอาที่เอาที่ นะครับเช่นถ้าไม่มีวันนั้นลูกดิฉันตายไปแล้ว เหตุการณ์เป็นยังไงนั่นเหรอคะ ทุกคนคงจะรู้ดีว่าความรักที่แม่มีต่อลูกเป็นยังไง นั่นแสดงว่าการเปิดเรื่องของเขาชัดเจนนะครับกับ meaning ที่จะนำเสนอพวกเรามีการเปิดประเด็นแบบนี้ไหมครับ บางคนก็มีบางคนก็นึกออกแต่เวลานำเสนอจริงทำไม่ได้นะครับเพราะตัวแปรมันเยอะนะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงกันว่ามีอะไรบ้างพอเสร็จจากเรื่องของการพูดแบบที่เราต้องประทับใจแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งก็คือเรื่องของการนำเสนอนะครับการนำเสนอเนี่ยในเอกสารเนี่ยมีไว้อย่างชัดเจนแต่ผมอยากจะเน้นพวกเราเรื่องของการสร้างจินตภาพ นะครับการสร้างจินตภาพเนี่ยเราในความเป็นจริงเนี่ยสี่เรื่องที่เราดูเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างครับการพูดจูงใจใช่ไหมฮะมีอะไรครับการสอน การอธิบาย การรายงานพวกเรา คุ้นเคยกับแบบไหนมากที่สุดในสี่แบบเนี่ย